ขณะนี้ ผมพาพี่น้อง มาอยู่ที่ผาชนะได ตรงบริเวณเสาเฉลียงคู่ ซึ่งเป็นจุดที่จะส่งพระอาทิตย์จากนี้ไปจะพา ท่านไปชมพระอาทิตย์ตกก่อนใครในสยามเชิญทุกท่านตามผมมาครับ องศาเหมือนเหมือนเราอยู่ขอบโลก
ว่ามาจุดนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยนอกจากมาดูพระอาทิตย์ตก ดูพระจันทร์รอดูแสงแรก
ดูเราเสียงแดง
อีกบรรยากาศหนึ่ง
อีกบรรยากาศหนึ่ง
เวลาคนที่ต้องมาที่นี่คือ
ถูกต้อง
ต้องมา
นอนหนึ่งคืน
นอนหนึ่งคืนพักค้างแรมกางเต็นท์แบบบรรยากาศนักท่องเที่ยว
บรรยากาศที่ดีมากโดยเฉพาะที่ผาชนะไดนะครับขณะนี้เรามีอย่างถนนที่เรามานะถนนนี่วิ่งฉลุยเลยรถเก๋งก็มาได้เราไม่ต้องเป็นนะครับรถเก๋งรถเก๋งโหลดยังมาได้เลยถนนเรามีความพร้อมแล้วก็สถานที่พักที่อุทยานผาแต้มโดยเฉพาะที่
ครับ
ผาชนะไดแห่งนี้เรามีเต็นท์ไว้สำหรับรองรับนักท่องเที่ยวได้มานอนแล้วก็มีห้องน้ำมีระบบไฟฟ้าก็เป็นโซลาร์เซลล์จะมาสัมผัสที่นี่
ครับ ครับ
นะครับมาเพิ่มพลังให้กับตัวเอง
โอ้ย ถือว่ามื้อนี้ก็เย็นเมฆให้
วันนี้เรา มาเที่ยวนะครับถือว่ามาเที่ยวที่ผาชนะได นะครับในช่วงเย็นเราก็ส่งพระอาทิตย์ ก่อนใครในสยามส่วนพรุ่งนี้เช้าเราก็จะพบแสงแรกนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะชวนนักท่องเที่ยวนะครับมามาตั้งแคมปิ้งที่ ผาชนะไดหรือผาแต้มก็ได้นะครับในช่วงนี้บรรยากาศกำลังน่าเที่ยวมีดอกไม้ซึ่งตามธรรมชาตินะครับกำลังออกดอกอย่างสวยงามสะพรั่งก็อยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศได้มาเที่ยวที่ผาชนะไดครับมาดูแสงแรกแห่งสยามที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยแล้วมาเพิ่มพลังให้ชีวิตเรามีร่างกายที่แข็งแรงพร้อมที่จะฝ่าฟัน อุปสรรคต่างๆให้ ไปสู่สิ่งที่ดีในชีวิตครับเชิญนะครับจากผู้ว่าอุบลคนบ้านๆครับผม
เตรียมพร้อมในส่วนของอุทยานเองนะฮะในเรื่องของการรับนักท่องเที่ยว การรับการท่องเที่ยวไม่ว่าจะในเขตของ อ่าอุทยานผาแต้มเนี่ย เราเตรียมการยังไง รับนักท่องเที่ยวอะไร มีอะไรที่เป็นจุดเด่นๆบ้าง
ครับอุทยานแห่งชาติผาแต้มนะครับก็ได้เตรียมการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับสำหรับรองรับการท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาถนนหนทางในการเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวต่างๆการสร้างบอร์ดวอล์กนะครับเพื่อรองรับ คนทั้งมวลนะครับทั้งผู้พิการผู้สูงอายุให้สามารถมาเยี่ยมชมแหล่งท่องเที่ยวได้นะครับเราก็มีการเตรียมพร้อมและพัฒนามาเรื่อยๆนะครับโดยได้รับการสนับสนุนจากอุบลราชธานีส่วนหนึ่งนะครับ
ครับในส่วนของการเชื่อมโยงกันสถานที่ท่องเที่ยวในเขตของ อุทยานผาแต้มมีอะไรบ้างครับ
การเชื่อมโยงนะครับแหล่งท่องเที่ยวผาแต้มนะครับก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นการชมภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์นะครับน้ำตกสร้อยสวรรค์นะครับทุ่งดอกไม้ป่างามตามรอยเสด็จนะครับแล้วก็ผาชนะใดนะครับที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเราสามารถเชื่อมโยงการท่องเที่ยววันหนึ่งนะครับมาเที่ยวที่ ผาแต้มนะครับโขงเจียมเนี่ยเราสามารถมีแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลายแล้วก็ครอบคลุมพื้นที่สามารถ รองรับนักท่องเที่ยวได้จำนวนมากแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลายแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับ ประชาชนนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเยี่ยมชมนะครับอุทยานแห่งชาติผาแต้มและจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม